ลูกค้า bluetec hybrid นะ ปี สิบห้าจุดสิบหก เครื่องคันนี้สองสองออโต้ออโต้ Safety Care Plus มีให้ตรวจสอบตรวจเช็คสภาพกันได้เลยลูกค้าเบนซ์อีสบอรับไป สองแสนแปดหมื่น บาท
เชิญค่ะ
มั่นใจสภาพดีราคาได้เลยเปิดราคาได
รั้บเลยไหมคะสองแปด
เข้ามาแล้วออนไลน์ bid ค่ะ
หน้าร้านยกก่อนก็ได้ค่ะออนไลน์
ค่ะออนไลน์เป็นผู้เปิดราคามาก่อนราคาได้มากกว่านี้ลูกค้าซื้อเลย สองพัน สองพัน ซื้อขายดาซื้อค่ะสองพันสองราคาไปต่อซื้อต่อ bid มาราคาไปต่อ
เรียนค่ะ
สี่พันซื้อดำค่ะสองพันสี่ราคาไปต่อ bid มาค่ะสองแปดสี่สนามนะหกพันซื้อต่อยกใหม่ออนไลน์สู้ค่ะหกหกแปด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 เก้าศูนย์เสื้อขาวเก้าศูนย์เสื้อขาวราคาไปต่อออนไลน์
อะไร เปลี่ยนเปลี่ยน
bid ใหม่สองเก้าศูนย์เสื้อขาวราคาไปต่อสองพันซื้อมายกเลยสองเก้าสองราคาไปต่อ
ออนไลน์
bid ได้แต่บ้านเลขสามมาไหมสองเก้าสองแล้วนะสองแสนเก้าหมื่นสองพันสองแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พันสี่พันสู้มาลาสู้สองเก้าสี่ราคาไปต่อออนไลน์หักสู้
เชิญค่ะ
bid ใหม่หกพันสู้มาไปต่อเลขสามมาไหมแปดพันแปดพันเสื้อขาวสู้สองเก้าแปดราคาไปต่อออนไลน์หักสู้
เปลี่ยน
bid มาอีกทีค่ะสามแสนบาทราคาไปต่อสามแสนบาทไปต่อไหมคะสองพันสองพันกลับมาละออนไลน์รบกวนมีใหม่หักสู้
เปลี่ยน
bid ใหม่นะสามแสนสองพันสามแสนสองพันสี่พันไปต่อลูกค้ายกใหม่หกพันลาสู้เข้ามาค่ะออนไลน์หักสู้
เปลี่ยน
bid อีกทีค่ะสามแสนหกพันลาตอนนี้สามแสนหกพันนับหนึ่งแปดพันไปต่อยกอีกทีลูกค้าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นลาสู้มาแล้วออนไลน์สู้รบกวน
ออนไลน์ เปลี่ยน
bid ใหม่ไปต่อไหมคะสามแสนหนึ่งหมื่นที่ลานนะสามแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาตอนนี้สามแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนหนึ่งหมื่นนับสองตอนนี้ไปต่อสู้แข่งขันราคาได้เลยสามแสนหนึ่งหมื่นบาทลานประมูลตรงเสานะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสู้มายกแบบอะไรสู้ไม่ยอมค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่พันสี่พันกลับมาลานสู้อะไร
นับสอง นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
bid ใหม่ค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองมากกว่านี้สู้ไหม
นับหนึ่ง นับสอง
bid เลยหกพันสู้ไม่ยอมลานขาหักสู้ยกมาอีกทีค่ะหักสู้นะสามหนึ่งของออนไลน์สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองมากกว่านี้แข่งขันได้สู้ได้ยกได้ไม่ต้องรอตอนนี้ออนไลน์นะคะสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทหมายเลขสามศูนย์สี่สองเก้าราคาตอนนี้สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามหายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาทองลำและ สามศูนย์สี่สองเก้า สามศูนย์สี่สองเก้า ประมูลได้ไปในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ราคาทองออนไลน์ประมูลได้ไปขอบพระคุณค่ะ